สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายซุ่มเจ้าทั้งหลายมาพบพ้อกับคำม่วนพาแซบอีกแล้วมันนี้มาเด้อมันนี้พี่น้องป้องป่ายรับศีลอีกแล้ว คลิปคลิปนี้ก็รับศีลคือเก้าพี่น้องป้องป่ายพี่ เป็นซ้ำเป็นกระมังพี่น้องป้องป่ายรับลิสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วบริษัทให้พี่น้องเบิ้งขออนุญาตบ้านคำเด้อ กินข้าวแรงน้ำค่อยเด้อซุ่มเจ้า เห็นได้บ่เห็นได้บ่เห็นได้บ่เลิกงานเลิกการมาเด้อมากินข้าวแรงนำกัน เออ ก้อยเนื้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยมันนี่นะ อีกคลิปนึงนะเด้อมันนี่เด้อเดือนนี้เด้อ เดือนนี้กินดูดูพี่น้องเอ้ย เห็นน้องค่อยจะบอก พี่ เอามามามาพี่น้องป้องไป สมมติเจ้าทั้งหลายพบพอกันอีกแล้วมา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  มากินน้องค่อยเด้อพี่ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน เห็นบอกพี่น้องสมมติเจ้า <laughs> มาเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามขมวนพาแซ่บนี่เด้อพี่น้องป้องไปเด้อสุขุสุขคนเด้อ มากินลาบนะกันเด้อพี่น้องเด้อก้อยเนื้อก้อยเนื้อก้อยเนื้อพี่น้องป้องไปเห็นดิบ่อืมผักกับเฮาพี่น้องมะเขือ เออโหระพา แล้วก็ผักกาดพี่น้องเอ้ยผักกาดนะซื้อมาเอาซื้อมาตลาดไปซื้อตลาดมาพี่ พี่เห็นบ่ผักกาดเห็นบ่ แล้วก็ผักกาดเดาพี่น้องครับบ่ได้คือผักกาดเดาบ้านเฮาเห็นบ่ เออผักกาดเดาแซ่บๆพี่น้องป้องป่ามีมักลิ้นไหมนำได้พี่น้องเอ้ย พี่ มักลิ้นไหมหรืออัน มักลิ้นฟ้าแล้วป่ะเขาเอิ้นนะคนไทยเขาเอิ้นมักลิ้นฟ้าแล้วป่ะ หรือบ่พี่น้องป้องป่าเขาว่าไทยปนลาวหรือได้ขออนุญาตบ้านคำเด้ออืมแล้วก็อันนี้เด้ผักกาดก็ได้ซื้อมาแล้วผักกาดหื้นบ้านเฮาพี่น้อง แล้วก็โหระพาแล้วมันก็แตกพี่น้องป้องปลายซื้อมาตลาด หัวลายไอ้หางพี่น้องป้องปลายเอามากินกันเลย <laughs> บัดนี้นี่นะ เอามาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงน้ำค่อยเด้อซุ่มเจ้าเด้อ มาพี่น้องป้องปลาย กินกันเลยบัดทีนี้ เออ ก้อยเนื้อแซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลงน้ำค่อยเด้อซุ่มเจ้าเด้อ อืมจานนี้ จะเป็นอะไรคือยากให้ยากว่าพี่น้องก้อยเนื้อนี่กันเดือนนี้นะปกติชีวิตเดือนละเทื่อเดือนละครั้ง อันนี้มันเดือนนี้สองครั้งนะพี่น้องสองคลิปไปนี่เนี่ย นะคำนี้คำนี้นี่พี่น้อง อืม อืม ผักโหระพา อืม ดับข้าว <coughs> พี่น้องเนาะ ผักกระเดาสดๆนี่ไม่ลวก อืม อืม <laughs> ผมสุดยอดพี่น้อง มาพี่แมวอ่ะ มาพี่น้องกันทุกครับ เลิกงานเลิกการพี่น้องอยู่ห้องอยู่หอเก้าหกคือเก้าด้วยห้องก่อนนะ อืม อืม อืมคำใหญ่เลยสุมเจ้า อืม อืม อืมอืม ลิ้นไหม ลิ้นฟ้า อืม อืม ขมล้ำ อืม อืม ผักกาด อืม แซ่บคักเลยพี่น้อง สมใจยากอืม โดนโดนกินเถอะนึง เอาบรุษนะ อาทิตย์แรกนะครับอาทิตย์อันนั่นเขาท้ายคลิปอ่ะ มึงสิพาไปยกยก ยากอีกอ่ะอืม อืมอยากกินว่ะ ซื้อมากินกับท้ายพี่ให้พี่ให้น้องเบิ้งคือเก้าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย อืมตอนตอนไหนกันเลย หมูเป็นคนซอยเจ้าของไม่ได้ซอยพี่น้อง ตอนนี้กินยังได้ <laughs> เออ อืม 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 ผักกระเดาสด ดอกอืม อืม ตามน้ำหักอะไรพี่น้องอ่ะ ฟังมาท้ายคลิปเนี่ยมันดึก เนี่ยมันดึกมันดื่ม นอนพี่น้อง อืมเขาจะมือ เผ็ดนี่สุดยอดพี่น้องเอ้ย ขอเอ็ดเผ็ดๆเดี๋ยวหอกเผ็ด ตับ เห็นค่อยสุกเจ้า ขมดอกผักกระเดา อืม อืม มันไหม อืม โหระพาสดๆ ใส่เพียนะพี่น้องเอ้ย ใส่เพียครั้งแรก แต่ผ่านมาบ่เคยใส่เพียเลย รอบนี้ใส่เพีย เบิ่งมีน้ำมีใน อืม ประการหึ่ง พี่น้อง ผ่านปลาซาบิ ป้าพี่น้องเผ็ดครับเผ็ดครับเผ็ดแน่ น้ำตาเขาจะสิไหล เออ ลิ้นเขาจนซ่า มันไหม อืม ขมอำลำ แต่ก็ขมแซ่บนะพี่น้อง อืม เห็นป่ะ อืม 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 ลำลาพี่น้องไปเนาะ คลิปหน้าจะพบพอกันไหมพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันได้พี่น้องป้องไป สุขุสุขคนฮักแพงสุขุสุขคนนะพี่น้อง หายจากโรคภัยไข้เจ็บ นอนรับไม่ได้เงินมื้อนอนตื่นเงินแสน เด้อพี่น้องป้องไปเด้อสุขุสุขคน คลิปหน้าพบพอกันไหมครับกับห้วนพาแซบได้พี่น้องป้องไป คำสุดท้าย อืม อืม อำลาพี่น้องไปเนาะคลิปหน้าพบพอกันไหม สวัสดีอยู่ดีมีแห่งทุกคน